สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok to home dot com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับผมวันนี้ผมมาในโหมดของคีย์บอร์ด ตัวที่ฮิตฮอตมากเลยในช่วงนี้ ตัวนี้คือ OKER K ห้าสี่ห้า ฮะ ตัวนี้จุดเด่นมีเยอะมากๆเลย ผมจะอธิบายให้ฟังไปทีละส่วนเริ่มจากตัวกล่องกันก่อนนะครับผมนี่คือจุดเด่นเลยนะฮะ เป็นเหมือนลูกแก้วพิสดารจากดราก้อนบอลมากๆเลยนะครับผมมีทั้งหมดกี่ลูกก็ไม่รู้นะครับผมตรงนี้นะฮะ นี่คือจุดเด่นเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ยู เอส บี กดได้กี่ครั้งมีกี่คีย์สามารถตั้ง hotkey ตั้ง macro มีไฟ อาร์ จี บี โอ้โห อะไรจะเยอะแยะขนาดนี้ สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นคีย์บอร์ด Mechanical นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นจุดเด่นอย่างแน่นอน นี่คือในส่วนของด้านหน้าก่อนนะฮะ ในส่วนของคีย์บอร์ดตรงนี้เนี่ยเห็นไหมฮะเขาบอกมี ยู เอส บี Interface ให้ด้วยเออไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวจะให้ไปดูด้านในจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นข้อมูลเชิงลึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนมีกี่ปุ่มใช้ไฟเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ยู เอส บี for พี ซี เขาบอกด้วยตรงนี้โมเดลเป็นของอะไร ตัวนี้เขาบอกเป็น Mechanical Keyboard นะครับ ก็ถือว่าละเอียดมากๆเลยแค่ตัวกล่องก็ดูได้ชัดเจนแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะครับแค่รูปก็รู้แล้วว่ามันเป็นอย่างไรนี่ Assassin หรือเปล่านะครับ ผมเดาผมยังรู้เลย gaming อย่างแน่นอนนะครับ เราไปชมกันด้านในว่าจะเป็นอย่างไรกันดีกว่านะครับ เชิญชมเลยครับ ไม่อยากเห็นแล้วนะฮะ รีบแกะเลยนะครับ เย้ โว้ว โอ้โห ทำมาถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับตัวนี้ไม่ใช่แบบห่อกระดาษกากๆนะครับ ไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ โอ้ ของดีของดี อืม โอเคเลย เลยครับ เย้ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับ OKER K ห้าสี่ห้า นะครับผมนี่คือหน้าค่าตาของเขาและของทั้งหมดที่เขามีมาให้นะครับ ถือว่าบิ๊กจริงๆนะครับเจ้าตัวนี้ อย่างแรกเลยนี่นะฮะคือคู่มือการใช้งานนะครับเขาให้มาแผ่นเดียวเลยไม่ต้องพับอะไรให้ยุ่งยากนะครับผมเนี่ยให้มาแผ่นเดียวนะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง Mac และ พี ซี เนี่ยมีบอกเลยตรงนี้นะครับสำหรับ System นะครับในส่วนของตรงนี้บอกรายละเอียดวิธีการกดฟังก์ชันต่างๆ หมวดต่างๆนะครับเนี่ยถ้าใครจำไม่ได้ดูนะครับแล้วกด pause นะครับแล้วก็ไปปริ้นซะนะครับผมนี่นะฮะสำหรับใครที่ทำหายนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะนี่นะครับให้เห็นกันชัดๆและในส่วนของตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นแผ่นซึ่งตัวนี้สามารถตั้ง macro ได้ก็คือแผ่น macro นั่นเองนะครับลงตัวนี้เราจะสามารถตั้งได้ วงแหวน The Lord of the Ring เหมือนเดิมมีมาให้นะครับเวลาถอดปุ่มนะครับเดี๋ยวจะถอดให้เห็นกันชัดๆว่ามันลักษณะจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันเนี่ยผมเตรียมไว้แล้วกันนะครับผม ในส่วนของ accessory ส่วนนี้กันบ้างนะครับ เอ๊ะมันคืออะไรเนี่ย มันเอาไว้ฟันกันหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้คือตัวเอาไว้รองเนี่ย บางคนเนี่ยนะครับ หรือบางรุ่นเนี่ย ที่มันเป็นแบบล็อก ไม่ใช่ล็อกแบบแม่เหล็กแบบนี้นะครับ ที่ไม่ไม่ใช่จุดเด่นแบบเป็นแม่เหล็กแบบเอาใส่แล้วล็อกทันทีอะไรแบบนี้ หักจะบ้าเหรอหัก โอ้โห เพิ่งซื้อมานะครับ จะใส่ โอ้โห ใส่เข้าไป ดึงออกก็ หัก <laughs> จะร้องนะครับ บางคน หักแล้วเหรอเพิ่งซื้อมาอะไรอย่างงี้ ก็เลยส่งเคลมนะครับ ก็เป็นปัญหาไปนะครับ ผมสำหรับตัวนี้ตัดปัญหาเลยนะครับ เสียบปุ๊บได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมสำหรับการใช้งานนะครับ นี่นะครับ ผมจะให้เห็นไฟกันชัดๆนะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่คือในส่วนของไฟนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะให้ดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนตัวนี้ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ตัวนี้มี metal panel บวกกับพลาสติกนะครับ ผมไม่งั้นมันก็คงไม่ดูดกันอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่ metal panel นะครับ ในส่วนของด้านหลังกันบ้างเนี่ยเขาทำออกแบบมาดีมากๆเลยนะครับ งัดตัวนี้ข้างๆ ปกติจะงัดข้างบนนะครับ คีย์บอร์ดหลายๆตัวตัวนี้งัดออกข้างๆนะครับ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ เยี่ยมยอดมากๆเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้เหมือนกันนะครับ เป็นการเลื่อนนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ ถือว่าออกแบบมา work มากๆนะครับ ผมชอบมากสำหรับตัวนี้นะครับ ผมเนี่ยเห็นไหมฮะ ในส่วนของตัวนี้ด้วยสัดส่วนการออกแบบ metal panel และสีเนี่ยสำคัญ คนจะชอบสีสันนะครับผม และตัวเนี้ยมันบอกสีสันได้ชัดเจน มันตัดกับตัวไฟมากๆนะครับ อย่างที่ผมเห็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของปุ่มกันดีกว่า ตัวนี้ปุ่มนะครับเขาบอกเป็น Mechanical Keyboard ในส่วนของปุ่มเนี่ยเป็น Kailh Switch นะครับผม ในส่วนของปุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะถอดให้ดู Kailh Switch มันเป็นยังไง Kailh Switch เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะ หน้าตาของปุ่มก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ เนี่ยมีตัวหนังสือบอกเห็นไหมครับ ถ้าเห็นมองกันชัดๆนะครับ ผมมองตรงนี้ผมก็เห็นชัดนะครับ นี่นะฮะ Kailh Switch เห็นไหมครับ จะมีคำว่า Kailh เขียนตรงนี้นะครับ ผมกดลงไปเลยนะครับ เป็นสองจังหวะนะครับ นี่นะฮะ ก็ตาม step นะครับผม นี่นะฮะ เสียงก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนของการมีปุ่มกันบ้าง เสียงเป็นอย่างไร เห็นไหมฮะ ถือว่าเสียงใช้ได้นะครับ ฟังเนี่ยมันกดมันแน่ๆเลยเวลาเราใช้งานนะครับ อยู่ที่ห้อง โอ้โห buddy อยู่ห้องเนี่ยร้องเลยเฮ้ยมันไปซื้อมาจากไหนว่าเสียงดีจังเลยอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ เรามาคุยกันเรื่องจุดเด่นกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของจุดเด่นตัวนี้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ข้างต้นนะครับ ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด Mechanical และเป็นปุ่มของ Kailh Switch ด้วยนะครับ นี่คือจุดเด่นอย่างแรกสำคัญรองลงมาก็คือตัวนี้มีไฟ อาร์ จี บี แอล อี ดี สิบหกจุดแปด ล้านสีสามารถตั้งได้ในโปรแกรม macro อีกด้วยนะครับ อยากจะให้โหมดต่างๆเป็นแบบไหนก็สามารถตั้งได้ สามารถตั้ง macro ได้นะครับ ตัวนี้ตั้งได้ถึง หนึ่งร้อยสี่ คีย์เลยทีเดียว และกดสูงสุดได้ถึง ห้าสิบ ล้านครั้งนะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นรวมทั้งหมดแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ผมสรุปมาให้แล้ว มาดูในส่วนของมัลติมีเดียกันบ้าง ตัวนี้ปุ่มมัลติมีเดียมีมาให้ทั้งหมด หก ปุ่มด้วยกันวิธีการใช้กดตรงนี้ เลขหนึ่งถึงหก เห็นไหมครับ ปกติจะเป็น เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง แต่ตัวนี้เป็นเลขหนึ่งถึงเลขหก จะมีลดเสียงเพิ่มเสียงปิดเสียงนะครับ ย้อนหลังไปข้างหน้ากด pause กด play นั่นเองนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด หก ปุ่มนะฮะสำหรับในส่วนของสายนะฮะ ตัวนี้เป็นสายถักนะครับ ขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ผมเนี่ยงอได้บิดงอได้นะครับ ผมแต่ก็อย่าบิดมากเดี๋ยวมันจะขาดนะ ไม่ต้องบิดเยอะมาก อยากจะพิสูจน์อะไรก็ไปพิสูจน์กับอย่างอื่น อย่ามาพิสูจน์คีย์บอร์ดนะครับไม่ดีนะฮะ ในส่วนของ ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ ผมรองรับเป็น สอง หัวเลยเป็นหัวทองทั้งคู่นะครับ สีส้มแล้วก็สีอ่าในส่วนของสีเขียวและสีส้มนั่นเองการใช้งานแล้วก็จะบวกกับไฟด้วย เพราะว่าตัวนี้ใช้ไฟหนักมากนะครับผมเดี๋ยวไปดูในส่วนของไฟก็จะรู้เองว่าเป็นอย่างไรนะครับ เรามาคุยกันเรื่องในโหมดของไฟกันบ้างนะครับ ในโหมดของไฟเนี่ยผมจะบอกให้ว่าเขามีมาให้ถึง สิบสอง โหมดด้วยกันนะครับ และเป็นโหมด custom ถึง ห้า โหมดนะครับ วิธีการแบ่งเขาแบ่งยังไงก็คือ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง นะครับ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ ห้า เนี่ยถ้าสังเกตจากรูปนะครับคือ custom นะครับ และในส่วนตรงนี้คือเขามีมาให้แล้วนั่นเอง ตั้งแต่ เอฟ หก ถึง เอฟ สิบสอง นะครับผมก็จะมี แตกต่างกันออกไปในแต่ละโหมดก็แล้วแต่เราจะตั้งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูโหมด custom กันก่อนนะครับ นี่นะฮะกดฟังก์ชันครับ และ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า นี่เห็นไหมครับ มันจะปรับไปทีละโหมด เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า นะครับ มาดูในโหมดต่อมานะครับ นี่นะฮะ เอฟ หก ก็จะเป็นแบบนี้ไว้ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ กดอีกรอบก็จะเป็นแบบนี้ครับสำหรับ เอฟ หก ครับ นี่ฮะ มันจะเป็นได้หลายแบบครับ นี่เห็นไหมครับ เอฟ เจ็ด ครับ โย โย นี่นะฮะ นี่นะครับ กดอีกทีก็จะเป็นแบบนี้ฮะ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ แปด ครับ เป็นงูครับ เป็นงูเห็นไหมฮะ วืบวืบไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ เก้า ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ กดอีกทีครับ ก็จะเป็นแบบนี้ สิบ ครับ อ่า breathing นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ เอฟ สิบเอ็ด ครับ ว้าวไปเรื่อยๆครับ กดอีกทีครับ กดอีกทีฮะ เป็นอย่างนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับ เปลี่ยนไปเลย ก็คือโหมดมาตรฐานนั่นเองนะครับ เอฟ สิบสอง ครับ เอฟ สิบสอง ก็บอก เฮ้ย มันทำไมกระพริบอย่างนี้ มันคือการปรับโหมด custom นั่นเองนะครับ วิธีการกดเนี่ย กด เอฟ สิบสอง นะครับ เนี่ย กดหนึ่งทีมันจะเด้งแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันกระพริบขึ้นมา แล้วเราก็กดฟังก์ชัน ไม่ต้องกดอะไรนะครับ ไม่ใช่กดฟังก์ชัน ไม่ต้องกดอะไร แล้วมาเลือกที่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง กดลงไปฮะ นี่นะครับ มันจะกระพริบตรงนี้ คือมันบอกแล้วว่าคุณกดได้เลย คุณอยากให้โหมดนั้นๆเนี่ยเป็นสีอะไรนั่นเอง เราก็กดเลือกเลย นี่นะฮะ กดย้ำอยากได้สีอย่างนั้นอย่างนี้ อ่ะผมกดไปมั่วๆแล้วกันนะครับ นี่ฮะ พอเราได้แล้วเรากดฟังก์ชันและ เอฟ สิบสอง ครับ บันทึกเรียบร้อยเห็นไหมฮะ แล้วมันบันทึกหรือไม่เรามาลอง test ดูเนี่ย เอฟ สอง เมื่อกี้ผมบันทึกใส่ เอฟ หนึ่ง นะครับ เห็นไหมฮะที่ผมบันทึกไว้มันก็จะกลับมา นี่แหละฮะคือในส่วนของโหมดไฟนะครับทั้งหมดเลย แล้ววิธีการ reset reset ยังไงเฮ้ยพี่เนี่ยผมทำไปอย่างนี้แล้วมันจะ reset ยังไงอ่ะผมอยากให้มันเป็นค่าโรงงานกดฟังก์ชันฮะเห็นตรงนี้ไหมครับที่มี R ตรงนี้ค่า scroll lock เนี่ยฮะปุ่มคำว่า R มันย่อมาจาก reset ฮะกดลงไปครับ แช่ไว้สักประมาณ ห้า วิอ่าเห็นไหมครับ มันจะกระพริบแล้วเป็นแบบนี้ กดฟังก์ชันเห็นไหมครับ นี่คือคืนค่าโรงงานแล้ว ใช้ง่ายใช่ไหมฮะ อธิบายง่ายๆให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับสำหรับการปรับความเร็วนะครับ ผมตัวนี้สามารถปรับได้ละเอียดมากนะครับ ผมได้ถึง หก ระดับด้วยกันนะครับ ปรับความเร็วได้ เนี่ยเวลาขึ้นมาแบบนี้เอางูแล้วกันจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ นี่นะฮะ ผมจะเพิ่มระดับนี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะไปละปึ๊บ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 ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือเพิ่มสุดแล้วนะครับผมสำหรับการปรับทิศทางเราสามารถกดปรับทิศทางได้อีกด้วยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ไวไปละนะฮะ ลดลงลดลง ปรับให้เห็นกันชัดๆหน่อย เนี่ยปรับทิศทางได้โดยการกดตรงนี้นะครับ นี่ฮะสลับครับ นี่นะครับ ขึ้นลงได้ด้วยนะครับผมบางตัวได้แค่ซ้ายขวานะฮะตัวนี้ขึ้นลงได้นะครับ เห็นไหมฮะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ซ้ายขวาซ้ายขวามันเดิมไปเอาขึ้นลงแล้วกัน โอ้โห สีสันสุดๆไปเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ในส่วนของการปรับระดับแสงกันบ้างตัวนี้ผมจะบอกว่าเป็นตัวที่ละเอียดสุดๆไปเลยนะครับ ราคาก็ย่อมเยาสามารถจับต้องได้สำหรับใครที่จะเลื่อนระดับจากคีย์บอร์ดที่มันมีฟังก์ชันไฟเล็กๆน้อยๆเลื่อนขึ้นมากับระดับที่มันสามารถปรับได้เยอะแบบนี้ ผมแนะนำตัวนี้เลย OKER K ห้าสี่ห้า นะครับ วิธีการกดปรับระดับไฟเนี่ยเห็นไหมฮะ ตัวขอไข่กับชอช้างตรงนี้นะครับ กดฟังก์ชันขอไข่ชอช้างตรงนี้ นี่นะฮะสามสิบหก ระดับนะครับ ผมจะบอกให้กดแช่ลงไปเลยแบบนี้ครับ มันจะค่อยๆ fade แบบละเอียดนั่นเองนะครับ เหมือนเรา fade นะฮะ fade fade แบบ control volume อะไรอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ กดลงลงไปนะครับ เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาแบบละเอียดวืดแบบนี้ แล้วเวลาการตั้ง macro เราก็จะสามารถตั้งได้ด้วยว่าแต่ละโหมดเราจะเอาโหมดอะไรนั่นเอง ในส่วนของไฟมีเพียงเท่านี้นะครับ ผมสำหรับสัดส่วนไฟฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างฮะ โอ้โห ผมย่อข้อมูลมาให้แล้วนะครับสำหรับเว็บ ok to home dot com นะครับ ของดีขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของปุ่มวัสดุทุกอย่างผมย่อข้อมูลมาให้แล้วฟังกันชัดๆถูกไหมฮะ สุดยอดไปเลย ไฟอาจจะมองไม่ชัดนะฮะ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยชัดมากๆเลย มันผ่านกล้องนะฮะ ไฟมันอาจจะไม่กล้องมันอาจจะไม่เสถียรในการจับไฟเพราะไฟไม่นิ่งนะครับผม ก็ขอโทษลูกค้าด้วยสำหรับใครที่มองไม่ชัดนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะฮะ เข้าไปสั่งซื้อกันได้ในเว็บ ok to home dot com ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง Facebook Line Instagram ทุกอย่างเลยนะครับแชทเข้ามาคุยกันใครที่สงสัยไฟพี่มันไม่ชัดเลย พี่ช่วยถ่ายวิดีโอให้ใหม่หน่อยได้ไหมแบบนี้ก็ได้แชทเข้ามาเลยนะ เราก็จะทำให้ดูนะครับให้เห็นกันชัดๆจะได้ประกอบการตัดสินใจของลูกค้าได้ดีนั่นเอง ช่องทางการชำระเงินมีหลายช่องทางให้เลือกมากมายเลือกที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับเหมาะสมกับช่องทางไหนก็เลือกช่องทางนั้นสำคัญคือสั่ง ห้าร้อย บาทขึ้นไปจัดส่งฟรีอย่างแน่นอน อี เอ็ม เอส ไม่มีค่าบริการใดๆเพิ่มจาก ok2home เลยแม้แต่บาทเดียวนะครับผม อี เอ็ม เอส ด่วนถึงหน้าบ้านไวๆเลย ได้ใช้กันอย่างรวดเร็วอย่างแน่นอน ลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้ Subscribe ผมด้วยตรงนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ